สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการเชื่อมแก๊สมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้หัวเชื่อมนะครับเป็นหัวเชื่อมแก๊สนะครับสำหรับเชื่อมอลูมิเนียมนะหัวมันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะไม่เหมือนหัวที่ใช้เชื่อมเหล็กนะครับ หัวไฟที่ออกจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ซื้ออยู่ก็ไม่ถึงพันนะครับแล้วก็มีถังแก๊สนะครับถังแก๊สใช้แก๊สตัวเดียวกับแก๊สหุงต้มนะครับอันนี้เมื่อก่อนผมทำใหม่ก็ลักถังแก๊สแม่มาใช้นะครับแล้วก็ถังลมนะครับ1ถังนะครับ ถังลมนะครับ ถังลมก็ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถังอะไรแต่มันมีให้เปลี่ยนนะครับหมายถึงว่าเราเหมือนมัดจำถังเอาไว้แล้วก็ เช่าถังเขามาใช้ใช้เสร็จก็ถ้าเราไม่ทำก็สามารถคืนเขาได้นะครับ ค่าลมก็100กว่าบาทนะแถวนี้ประมาณ130 บาทนะครับแก๊สถังหนึ่งก็400กว่าบาทนะครับ มาเริ่มงานกันนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็น งานเสื้อนะครับเสื้อ125นะครับลูกค้านะครับ เอามาตีปอกลูก66ครับต้องเชื่อมร่องโซ่ไม่งั้นเนื้อตรงนี้มันเหลือน้อยนะครับ เหลือน้อยแล้วก็จะทำให้มัน บ่ามันไม่กว้างพอเราก็ทำการเชื่อมเติมตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ก็อันนี้ ผมจะใช้ปากกาในการจับชิ้นงานนะเพราะว่า ข้อสำคัญเลยการเชื่อมอลูมิเนียมครับห้ามเอียงนี้นะครับหรือห้ามเอียงนี้นะครับเอียงนี้หรืออย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ จุดที่เราจะเชื่อมนะครับพยายามให้มันตรงครับถ้าเกิดเราเอียงปุ๊บเนื้ออลูมิเนียมมันจะไหลลงข้างล่างนะครับหรือไหลซ้ายไหลขวานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจับปากกาให้ใกล้เคียงตรงที่สุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมทำก็ประมาณนี้นะครับ ให้เราก็จับชิ้นงานไว้นะครับ ต่อมานะครับเราก็เปิดแก๊สนะครับ ก็จุดแก๊สปกตินะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับสังเกตหัวไฟไหมครับ ถ้าเกิดหัวแก๊สที่ใช้เชื่อมอลูมิเนียมนะครับ ไฟสีฟ้ามันจะค่อนข้างเยอะนะครับไฟสีฟ้าจะทำให้ได้ความร้อนเยอะนะครับ แล้วก็ปรับให้อยู่ เป็นฟ้าประมาณนี้ครับฟ้าใสๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดอย่างนี้ไม่แรงนะครับ อย่างนี้ไม่แรงนะอย่างนี้ก็ไม่แรงนะครับเราจะทำให้ความร้อนมัน พุ่งไม่แรงนะครับต้องปรับไฟให้ประมาณนี้นะครับ นะครับผมใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ อุ่นชิ้นงานนะครับชิ้นงาน อันนี้ผมก็ใช้เหล็กนะครับ เพื่อจะเขี่ยเปิดนะครับ นี่ครับใช้เหล็กหรือเหล็กก็ได้เอาไว้เขี่ยครับเราจะต้อง อุ่นชิ้นงานให้มันมีความร้อนก่อนนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกอาร์กอนนะครับอาร์กอนคือเราสามารถ จิ้ม กดให้มีความร้อนให้เนื้อมันติดได้เลยครับแต่แก๊สนะครับ เราจะต้อง ทำให้มันมีอุณหภูมิที่เราจะใช้ก่อนนะครับสังเกตนะผมลนไปเนี่ย ถ้าอุณหภูมิมันได้นะครับเนื้อมีเนียมมันจะพองขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ครับเนื้อมีเนียมมันจะพองขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ครับ เราลนให้มันให้พองก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ ลนให้เนื้อมันเปิดก่อนนะครับ พอเนื้อเปิดเราก็เขี่ยเปิดหน้ามันก่อนนะครับเปิดหน้ามันทิ้งนะครับ เพราะว่าอย่างพวกเสื้อเนี่ยมันเป็นงานหล่อนะครับเวลา เราถ้าเกิดเราไม่เปิดหน้ามันนะครับ บางทีอาจจะมีน้ำมันอยู่ข้างในอาจจะทำให้เป็นตามดได้นะครับหรือเนื้อมิเนียมมันสกปรกนะครับ ผิวมันสกปรกนะเพราะมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับมันก็ทำให้เป็นตามดได้ครับเพราะเราต้องเปิดทิ้งนะครับ เขี่ยทิ้งก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเชื่อมนะครับ ลักษณะคล้ายๆอาร์กอนนะครับอาร์กอนเราก็ต้องมีการเจียผิวหน้าทิ้งให้เนื้อมันใสก่อนครับเวลาเชื่อมมางานจะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อันนี้เราทำการเปิดผิวนะครับ เห็นไหมครับ เราเปิดผิวนะครับ ใช้ไฟลนให้มันพองนะครับให้มันมีความร้อนนะครับให้มันมีอุณหภูมิที่มันค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วเราก็ทำการเขี่ยนะครับเปิดผิวมันนะครับ เปิดผิวมันออกขึ้นมานะครับ เราจะเชื่อมตรงไหนเราก็เขี่ยตรงนั้นนะครับ นี่ครับ ข้อสำคัญเลยนะครับคือการคุมความร้อนนะครับ คุมความร้อนให้ได้อย่างเดียวนะครับร้อนเกินก็ไม่ดีนะครับงานจะเสียทรงนะครับ งานจะเสียทรงแล้วก็เนื้อมิเนียมันก็จะไหล ไปในทิศทางที่ไม่ดีนะครับเราต้องคุมความร้อนให้ได้นะครับ แบบประมาณนี้นะครับ พอเราความร้อนมันได้แล้วเราก็จะปรับไฟลงนิดหนึ่งนะครับ ปรับไฟลงสังเกตเวลาผมปรับไฟลงเสียงมันก็จะแผ่วลงนะครับทีนี้เราก็ใช้ลวดเชื่อมนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า ต้องใช้น้ำยาไหมไม่ต้องนะครับเพราะว่าลวดเชื่อมนี้ผมสั่งหล่อมานะเป็นเนื้อเดียวกับงานหล่อนะครับผมใช้งานแข็งไปหล่อนะครับแข็งใคร ที่ไม่มาเอาผมเอาไปหล่อมันเนียหมดนะครับ เนี่ย เราก็พยายามเชื่อมเติมขึ้นมานะครับ เราต้องการตรงไหนก็ค่อยๆปั้นขึ้นมานะครับประมาณนี้นะครับ เราต้องการให้งานมันลึกแค่ไหนเราก็เขี่ยไปได้ครับไปตามมือเราเลยนะครับ ไปตามมือเราเลยนะเนี่ย มันจะไปตามมือเราเลยนะครับ ถ้าอุณหภูมิมันได้เราคุมมันได้แล้วมันก็จะง่ายนะครับ เราเขี่ยไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้นนะครับ สังเกตดูดีนะครับ เราเขี่ยไปตรงไหนมันก็ไปนะครับเห็นไหมครับ นะครับถ้าอุณหภูมิมันได้นะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิมันไม่ได้เขี่ยไม่ไปนะครับเห็นไหมครับถ้าอุณหภูมิไม่ได้เขี่ยไม่ไปนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิมันได้นะครับ สังเกตเนื้อเวลาเราจะเชื่อมมันต้องกระเพื่อมนิดหนึ่งนะครับ มันเหมือนคล้ายๆคล้ายๆพองๆอะครับ เราก็จะทำการเขี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับ เราต้องการให้มัน ชิ้นงานมันสูงแค่ไหนนะครับเราก็เติมไปได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับเขี่ยได้อย่างนี้ใสๆอย่างนี้นะครับ รับรองว่าตามดไม่มีนะครับ เราเขี่ยที่มันแดงๆออกมานะครับแล้วเนื้อมิเนียมจะใสๆนะครับ เนื้อมิเนียมจะไม่ขุ่นนะครับมันก็จะทำให้งานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่เราตามใจเราเลยนะเราต้องการ สูงแค่ไหนนะครับตามใจเราเลยครับ มันก็จะได้ทรงของมันแล้วนะครับ บางคน ใจร้อนนะครับ คุมความร้อนไม่ได้ใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ มิเนียมมันก็ จะไหลไปทั่วนะครับ พอไหลไปมากๆมันก็ คุมเราไม่สามารถ คุมให้มันอยู่ทรงของที่เราต้องการได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ความร้อนพอดีครับมันก็จะอยู่ใน ทรงหรือในชิ้นงานที่เราต้องการให้มัน สูงแค่ไหนเราก็สามารถควบคุมได้ครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บ ให้มันเนียนอีกนิดหนึ่งนะครับ ข้อเสียของการเชื่อมอลูมิเนียมคือร้อนครับ งานเชื่อมผมเชื่อว่าทุกประเภทจะ ที่มันต้องใช้ความร้อนครับมันก็จะร้อนหน่อยนึงครับ เวลาเราเก็บเราก็แค่ใช้เหล็กเขี่ยครับ เนี่ยผมใช้เหล็กเขี่ยนะครับ เขี่ยให้มัน เป็นเนื้อเดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับ เวลาเขี่ยเราก็ต้องดูทิศทางด้วยนะ คือ ถ้าเกิดเราเขี่ยไปทางนี้มันอาจจะไหลไปโดนรูบูทเราก็กลับทิศทางครับ เราก็เขี่ยกลับทางนี้ เพื่อที่ไฟมันจะได้ไม่วิ่งไปโดนรูบูทนะครับ รูบูทเราก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตงานเชื่อมนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ งานเชื่อมถ้าเชื่อมมาแล้วมันใสนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันอย่างเงี้ยปาดมาก็จะไม่มีตามดนะครับอันนี้คือเนื้อมีเนียมที่มันค่อนข้างดีนะแต่ถ้าเนื้อมีเนียมที่มันผุมาครับก็อาจจะมีตามดเหมือนกันเพราะว่า มันอาจจะผุลงไปในชั้นข้างล่างแล้วซึ่งเราอาจจะเขี่ยไม่ถึงว่าเราปาดไปก็อาจจะเจอตามดได้นะครับแต่ถ้าชิ้นงานแบบเนี้ยนะครับยังไงก็เนียนครับเชื่อมมาก็เนี่ยครับ เนียนครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากทำนะครับ ก็ลองไปทำดูได้นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่ยากนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ผมมองว่า มันไม่มีสอนในหลักสูตรนะครับ ช่างเชื่อมผมยังไม่เคยเจอว่าวิทยาลัยไหนนะครับเขาสอนเชื่อมอลูมิเนียมโดยใช้แก๊สครับ เพราะว่าผมมองว่าการใช้แก๊สมันใช้ได้กับชิ้นงานแทบอลูมิเนียมแทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ฝาสูบเสื้อสูบนะครับ อันนี้ผมมองว่าโรงกลึงที่เขาเชื่อมเองไม่ได้ เขาต้องการช่างเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ แบบนี้จำนวนมากนะครับ ซึ่งขนาดช่างเชื่อมผม4คนนะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ ก็เพื่อสนใจก็ลองดูได้ครับ ลองไปฝึกทำกันดูได้ครับ ถ้าเชื่อมได้รับงานได้ผมยินดีส่งงานให้นะครับ แต่ขอละแวกใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ บางทีเพื่อนๆติดต่อมาจากทางใต้บ้างทางเหนือบ้างครับ มันก็อาจจะล่าช้าในเรื่องของการขนส่งนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ